สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเอ่อหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ
ครับผม
จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็ครอบคลุมหลายด้านเลยค่ะ ทั้งประวัติชีวิต การบริจาคที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็เอ่อคำสอนที่ไม่เหมือนใครของท่าน
ครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะเอ่อทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งถึงรากฐานความเมตตาแล้วก็การให้ที่ยิ่งใหญ่ของท่านนะคะ
ครับผม
ที่มันชัดมากๆผ่านคำพูดอย่างเอ่อที่ท่านว่าเงินเป็นทาสกู กูไม่ยอมเป็นทาสเงิน หรือยอดบริจาคที่แบบโหว่ากันว่าไม่ต่ำกว่า หกพัน ล้านบาทเลยนะคะ
ครับ คือจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากๆก็คือชีวิตในวัยเด็กของท่านนะครับ ที่เอ่อค่อนข้างลำบากนะครับ สูญเสียคุณพ่อคุณแม่ไปตั้งแต่เด็กๆเลย ต้องไปอยู่กับน้าสาว
อ๋อค่ะ
ซึ่งความยากจนตรงนี้นะครับเอ่ออาจจะเป็นรากฐานสำคัญเลยที่ทำให้ท่านเข้าใจคนอื่น เห็นอกเห็นใจแล้วก็เมตตาผู้คนมากๆนะครับ ไม่ได้ยึดติดกับวัตถุอะไร
ค่ะค่ะ
ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่การบริจาคที่แบบมหาศาลจริงๆนะครับ ที่เริ่มมีการบันทึกกันตั้งแต่ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม
ค่ะ ใช่ค่ะ มันแสดงว่าการให้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตท่านมาตลอดเลย ไม่ใช่แบบว่านานๆให้ทีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นวิถีชีวิตเลย
ยอดรวมที่ว่ากันว่า หกพัน ล้านเนี่ย โอ้โห เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากจริงๆค่ะ
ใช่ครับ แล้วปรัชญาเบื้องหลังก็สำคัญมากครับ คือท่านมองว่าเงินที่ได้มาเนี่ยต้องรีบเอาไปสร้างประโยชน์ให้ส่วนรวม
อืม
อย่างที่ท่านเปรียบเปรยว่าต้องใช้เงินอย่างไม่มีความเมตตา
ค่ะ
คือความหมายของท่านคือไม่ลังเลนะครับ ตัดสินใจเร็วทำเลย เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเร็วที่สุด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เห็นภาพเลย อย่างเรื่องการสร้างโรงพยาบาลต่างๆ ใช่ไหมคะ
ครับผม
ทั้งที่ด่านขุนทดที่ตอนนี้ก็เป็นโรงพยาบาลหลวงพ่อคูณปริสุทธโธไปแล้ว
ใช่ครับ
หรือที่บำเหน็จนรงค์ที่ลำสนธิบริจาคที่นี่เป็นหลักสิบล้านบาทเลย
ครับครับหลายสิบล้านเลย
ค่ะ แล้วก็ยังสร้างโรงเรียนมัธยมอีกนะคะ ชื่อโรงเรียนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเลย
ครับ อันนั้นก็สิบกว่าล้านเหมือนกันครับ
โอ้โหแล้วยังมีสาธารณูปโภคอื่นๆอีก อย่างสร้างสะพานคอนกรีตเข้าหมู่บ้าน
ครับ ที่โคราชสองล้านกว่าบาท
ค่ะ พัฒนาแหล่งน้ำอีก คือเหมือนกับว่าท่านเปลี่ยนพลังศรัทธาของผู้คนเนี่ยให้กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จับต้องได้จริงๆนะคะ
ใช่เลยครับ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือว่า แล้วทุนมหาศาลขนาดนี้มันมาจากไหน ใช่ไหมครับ
นั่นสิคะ
กลไกหลักเลยก็คือวัตถุมงคลครับผม
อ๋อ วัตถุมงคล
ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อหลังเหตุการณ์ใหญ่ๆ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ตอนนั้นมีทั้งไฟไหม้โรงงานเครเดอร์ แล้วก็โรงแรมรอยัลพลาซ่าที่โคราชถล่ม
อ๋อ ค่ะค่ะจำได้ค่ะ
ช่วงนั้นแหละครับ ความต้องการวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณนี่เอ่อเพิ่มสูงขึ้นมากๆเลย แล้วก็มีเรื่องราวความเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆ เกิดขึ้นเยอะมาก ซึ่งมันยิ่งไปเสริมพลังศรัทธาเข้าไปอีก
มีเรื่องเล่าอะไรเด่นๆไหมคะตอนนั้น
มีครับ อย่างตอนโรงเรียนถล่ม ก็มีเรื่องของคุณตำรวจท่านหนึ่งพททบุญเรืองแสงดาวนะครับ ท่านเข้าไปช่วยกู้ภัย แล้วเหมือนกับว่าเครื่องมือหมอนลมมันไม่ทำงาน
ค่ะ
ท่านก็เลยเอาเหรียญหลวงพ่อคูณที่ท่านมีเนี่ยให้ผู้ประสบภัยไป ปรากฏว่าหลังจากนั้นหมอนลมก็กลับมาทำงานได้ ช่วยคนออกมาได้สำเร็จอะไรแบบนี้นะครับ
โห น่าทึ่งมากเลยค่ะ
ครับ ซึ่งเรื่องราวแบบนี้แหละครับ ที่มันช่วยสร้างสิ่งที่อาจจะเรียกว่าเป็นระบบนิเวศแห่งการให้ หรือ ecosystem of giving ขึ้นมา
ระบบนิเวศแห่งการให้ อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
ก็คือศรัทธาในวัตถุมงคลเนี่ยมันนำไปสู่เงินบริจาคใช่ไหมครับ
ค่ะ
และเงินบริจาคนั้นก็ถูกนำกลับไปสร้างประโยชน์ให้สังคม ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล โรงเรียน มันก็หมุนเวียนไปแบบนี้ครับ คนเห็นประโยชน์ก็ยิ่งศรัทธา ก็ยิ่งบริจาควนไปเรื่อยๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นวงจรที่ดีมากๆเลยค่ะ แต่หลวงพ่อคูณท่านไม่ได้มีแค่เรื่องวัตถุอย่างเดียวใช่ไหมคะ เห็นว่ามีมิติทางจิตวิญญาณสังคมด้วย
ถูกต้องครับ อันนั้นก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ คือคำสอนของท่านเนี่ยจะมีลักษณะที่เอ่อเรียบง่ายมากๆครับ ตรงไปตรงมา แล้วก็ใช้ภาษาแบบชาวบ้านเลย
ใช่ค่ะ ที่ท่านใช้กูมึงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันแสดงถึงความไม่ถือตัวของท่านทำให้คนรู้สึกเข้าถึงง่ายมาก
คำสอนเด่นๆดีเยอะเลยนะคะ ที่คนจำได้แม่นๆ อย่างยิ่งให้ยิ่งได้
ๆ ครับ
เมื่อให้แล้วก็อย่าหวังอย่าทวง
อันนี้ก็ดังมาก
หรือสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ อันนี้ก็ใช่เลยค่ะ
อืม
ที่สำคัญคือท่านเน้นให้สอนตัวเองก่อนด้วยนะคะ
ครับผม มันต้องสอนตัวเองก่อน
แล้วที่ดิฉันว่าคมมากๆเลยคือที่ท่านบอกว่าการขับรถอย่างระมัดระวังไม่ประมาทสำคัญกว่าการเจิม โอ้โห อันนี้คือชี้ไปที่แก่นเลยนะคะ
ใช่ครับ คือท่านดึงกลับมาที่การกระทำของเราเอง ที่ความไม่ประมาท ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญเลย
ค่ะ แล้วบุคลิกของท่านล่ะคะที่ว่ากันว่าเข้าถึงง่ายมาก
ครับก็อย่างที่รู้กัน การเคาะหัวแทนการรดน้ำมนต์ อันนี้กลายเป็นเอกลักษณ์ของท่านไปเลย
ๆ ใช่ใช่ค่ะ
และท่านก็เป็นกันเองมากๆครับ ยังช่วยเหลือคนเป็นการส่วนตัวด้วยนะ อย่างรับเด็กๆมาเป็นลูกบุญธรรม พระเยซูพระทา
อ๋อค่ะ
หรือแม้แต่เหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ท่านไปช่วยเจรจากับโจรปล้นฆ่าที่ด่านขุนทด อันนี้ก็แสดงถึงเมตตาของท่านที่มันไม่ได้มีรูปแบบตายตัวเลยนะครับ
โห สุดยอดเลยค่ะ แล้วที่นี้ที่ท่านเคยพูดว่า วัตถุมงคลเนี่ยเป็นแค่เปลือกไม้ ส่วนแก่นแท้คือความไม่ประมาท อันนี้มันเชื่อมโยงกันยังไงคะ พอจะอธิบายได้ไหมคะ
อันนี้น่าสนใจมากครับ คือเอ่ออาจจะมองได้ว่านะครับ ท่านใช้ศรัทธาในวัตถุมงคล ซึ่งเป็นสิ่งที่คนทั่วไปโดยเฉพาะชาวบ้านเข้าใจง่าย เข้าถึงง่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช้สิ่งนี้แหละครับ เป็นเหมือนสะพานนะครับ
สะพาน
ครับ เป็นสะพานเชื่อมนำพาผู้คนจากความเชื่อในวัตถุเนี่ยไปสู่ความเข้าใจในหลักธรรมที่มันลึกซึ้งกว่านั้น ก็คือเรื่องการมีสติ การไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตประจำวัน
อ๋อ เหมือนใช้เปลือกนำไปสู่แก่น
ใช่ครับ บางทีปาฏิหาริย์ที่แท้จริงที่เกิดขึ้น อาจจะไม่ใช่เรื่องเหรียญเรื่องวัตถุมงคลโดยตรง แต่คือการที่ท่านสามารถใช้พลังศรัทธาอันมหาศาลตรงนี้ มาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้จริง ๆ ทั้งในระดับสังคม และในระดับจิตวิญญาณของผู้คนนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอท่านมรณภาพไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ สิบหก พฤษภาคม มรดกเหล่านี้มันถูกสานต่อยังไงบ้างคะในปัจจุบันคะ
ครับ ในทางรูปธรรมที่จับต้องได้ก็ยังมีการสานต่ออยู่นะครับ อย่างโครงการสร้างหลวงพ่อคูณปริสุทโธ องค์ใหญ่ที่วัดบ้านไร่
อ๋อ ที่องค์ใหญ่ๆท่านนั่งยองๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หน้าตัก สิบเก้า เมตร สูง ยี่สิบเจ็ด เมตรเลย ซึ่งโครงการนี้ก็ยังใช้รูปแบบการระดมทุนผ่านวัตถุมงคลอยู่เหมือนเดิมนะครับ รวมถึงพวกอนุสรณ์สถานต่างๆ ที่จังหวัดขอนแก่นด้วย
ค่ะ
แต่ที่ผมว่าน่าสนใจมากๆในยุคนี้เลยนะครับ คือโครงการ เอ ไอ หลวงพ่อคูณ
ฮะ เอ ไอ หลวงพ่อคูณ มีด้วยเหรอคะ เล่าหน่อยค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก
มีครับ เป็นโครงการที่ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เนี่ยมาเก็บรวบรวมเสียงแล้วก็คำสอนต่างๆของหลวงพ่อคูณเอาไว้ครับ
โห ล้ำมากค่ะ
ครับ เป้าหมายก็คือเหมือนกับสร้างสะพานเชื่อมคำสอนสู่คนรุ่นใหม่ในยุคดิจิทัลนี่แหละครับ
โอ้โห เป็นการปรับตัวที่น่าทึ่งมากเลยนะคะ
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านเป็นสัญลักษณ์ของเอ่อผสานศรัทธา ความเชื่อ เข้ากับการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้จริง ๆ อย่างลงตัวเลย
ค่ะ
มรดกของท่านมันก็เลยเป็นทั้งสิ่งปลูกสร้างที่เราเห็นกันอยู่ และก็เป็นปรัชญาแนวคิดที่มันยังคงอยู่ไม่ได้หายไปไหนครับ
สรุปได้ชัดเจนเลยค่ะว่าชีวิตแล้วก็งานของหลวงพ่อคูณเนี่ยคือบทพิสูจน์ที่แท้จริงเลยของหลักการที่ว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะคะ ที่ท่านสามารถเปลี่ยนพลังศรัทธาอันมหาศาลของผู้คนให้กลายเป็นประโยชน์สาธารณะ แล้วก็เป็นแนวทางปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่ยังคงอยู่กับพวกเราจนถึงทุกวันนี้
ครับผม แล้วก็เอ่อผมขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะ
คือการที่หลวงพ่อคูณท่านสามารถใช้ความเชื่อในสิ่งที่เอ่อบางคนอาจจะมองว่าเหนือธรรมชาติ อย่างเรื่องวัตถุมงคล เรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆเนี่ยมาขับเคลื่อนโครงการพัฒนาที่มันทันสมัยมากๆ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมจริง ๆ อย่างโรงพยาบาลโรงเรียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้มันบอกอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันอาจจะดูซับซ้อน ระหว่างเรื่องของศรัทธา กับแนวคิดแบบเอ่อ pragmatic หรือแบบปฏิบัติจริงจังเนี่ย แล้วก็ความก้าวหน้าของสังคม
อืม น่าคิดมากค่ะ
ครับ คือ ความเชื่อที่มันฝังรากลึกอยู่ในสังคมเนี่ย ถึงแม้มันอาจจะดูขัดแย้งกับหลักเหตุผลในบางแง่มุม แต่มันสามารถถูกนำมาใช้เพื่อสร้างประโยชน์สาธารณะที่จับต้องได้จริงอย่างมีพลังมหาศาลได้อย่างไง อันนี้น่าลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ